ตามตามนั้นบ่ตังหรือห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เก้า
เก้า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้เราจะขอแนวทางตัวเลขตำลาวนะคะ กับปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชมบ่ได้มาเมื่อวานบ่ได้มาไหว้ปู่เลยนะคะ พี่น้อง เมื่อวานไม่ได้ไหว้ปู่เลย เดี๋ยวพาอ่า เอฟ ซี นะคะ เบิ่งต้นไม้กันแป๊บหนึ่ง โอ้ผักก็ยังเหลือไอ้เขียวอยู่ โอ้ผักเขียวงามพี่น้อง ลกกินได้เลยตัวนี้ ผักเขียวงามมากค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เมื่อวานมีใครโชคดีบ้างหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยางมาเบิงผักก่อน ไฟแช็กอยู่ในของยาย เออไฟแช็กอยู่ในของยางมา ให้ เอฟ ซี เข้ามาอุ้ยผักกำลังเป็นใบตัวนี้คุณยาย ผักใบขึ้นแล้วอู้เขียวงามมากเลยพี่น้องคะ เมื่อวานไม่ได้มาเนี่ยรีบให้ เอฟ ซี เบิง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เจ๊ตังก็ไม่ได้มาลดผักเลยเมื่อวานก็ แสดงว่ามีคนหดหายอยู่นะคะ อ่ะก็ ทักทายกันนะคะ อยู่ที่บ้านสวนเจ๊ตังคนภูไทย โอ้ผักที่ปลูกไว้สวยงามพี่น้อง เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนิดนึง ผักที่ปลูกไว้สวยงามมาก กำลังงามเลย นี่ผักกินแล้วบ้าน สำหรับตัวเลขของปู่องค์ดำนะคะ ที่แอดจุดธูปไปนะคะสำหรับเลขธูปมันแปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดนะคะ มีใครโชคดีบ้างหรือเปล่า ก็มี
บอกวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้นะให้ลูกหลานขึ้นข้างล่างนะคะเด้อปู่องค์ดำให้ลูกหลาน
คุณยายเพิ่น มาไหว้ปู่คือกันนะคะ
เสียง ดังฟังชัดเติมเอิ้นให้โหตึมๆเด้อลูกหลานจุดธูปตัวใดก็ให้ออกตัวนั้นเด้อ ก็ให้เข้าความฝันก็ให้ไปบอกสามตัวตรงๆให้ดังทั่ว บ้านทั่วเมืองให้ถึงเลขน้ำปู่องค์ดำเด้อดังทั่วประเทศไทยให้
ดังทั่วประเทศให้เอฟซีเบื้องนำเนาะ
เอฟ ซี เบิ่งนำพร้อม ปู่ก็สิบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อเขาอยากปลาปิ้ง
ป้า โอ้มื้อนี้คุณยายนาคอันเพิ่นเอาผลไม้มาไหว้ปู่แม่นบ่ยาย
จ้าเอาไหว้เพิ่นแล้วเพิ่นให้โชคลาภอยู่ตลอดมื้อนี้ก็เอามาไหว้อีกมื้ออื่นก็เสี่ยงโชคนำเพิ่นให้ปู่
ค่ะ
องค์ดำบอกเด้อสาธุเอา ให้เข้าความฝัน
ก็ขอบคุณเอฟ ซี นำนะคะ ที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานอีกเด้อพี่น้อง
จ้า ให้ดังเปรียงปางเด้อมื้ออื่นนี่เด้อให้ดังเปรียงปางเด้อองค์ปู่ดำ ให้ลูกหลานได้เงินได้ทองซื้อหมากไม้หมากตอกมาไหว้อยู่ตลอดบ่ให้อึดบ่ให้อยาก
ค่ะ
สาธุ
ก็ลืมเปิดน้ำแดงตัวคุณยายเปิดน้ำแดงให้
น้ำแดงให้ปู่กินกันเด้อน้ำแดงน้ำเปล่าก็มีเบิดบ่ให้อึด
ค่ะ บ่ให้อึดให้อยากเนาะงวดนี้ขอให้เข้าอีกเนาะคุณยายเนาะ
บ่ให้อึดมากไม้ก็เต็มเมื่อมากไม้น่ะเต็มนี่ถ้าปู่ให้ให้โชคลาภตลอดนี่นะมากไม้บ่ให้ขาดน้ำแดงบ่ให้ขาดเด้อปู่
ค่ะ งวดที่ผ่านมาเขาแปดหนึ่งเนาะคุณยาย
อืม
อ่ะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
เอาน้ำเต้ากับเปิดให้กินน้ำเต้าก็ได้
เรา เปิดให้ปูกินเนี่ย
เออน้ำกินน้ำหวานแล้วก็กินน้ำเต้าล้างคอเด้อปู่ มากไม้กันเด้อกินเลยมากไม้มากตอกปื๊ด อยากมาก กล้วยมากแอปเปิ้ลมะขามหวาน
คือว่าคุณคุณอ่าแม่นาคนะคะ คุณยายนาคเนาะ
อืม
เพิ่นเนี่ยคือคือเป็นคุณแม่ทองเนาะ
ทอง เออทองนาค
คุณแม่ทองนาค
แม่ทองแม่ทองซื่อๆก็ได้
บ่แจ้งให้มาทองแม่ทองเนาะ
เออแม่ทอง
แม่ทองนี่เพิ่นเป็นเจ้าที่ให้ที่หน้าอยู่นี่ที่เพิ่นให้ลูกให้หลานมาดูแล
ให้ลูกหลานถือเด้อให้ลูกหลานบอกเด้อมืออื่นหวยไทยหวยลาวให้ลูกหลานถือดังเปี้ยงป้างเลย
ค่ะ
แล้วก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ซื้อถือนำเด้อปู่เอ้ย
ค่ะ
เอามากไม้มากตอกก็เต็ม
เมื่อนี้ เมื่อนี้เจ๊ตังที่บ่จับปิงปองให้แม่ทอง จับแทนซะแต่ว่าเจ๊ตังที่จุดธูปอ้าวแม่ทองเจ้าจับปิงปองฝาก เอฟซี
เอา
แน่
ลูกหลานก็สิจับปิงปองเด้อปู่เอ้ยให้เสี่ยงโชคให้ให้ออกตามนกเลขปิงปองที่ลูกหลานจับเดี๋ยวนี้เด้อ
ขอเป็น
อ่า
ตำลาวเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ตำลาวในวันพรุ่งนี้
ตำลาวตำไทยอยู่อยู่อยู่น้ำเดียวไปโลด มันต้องอีกหลายโต
เอาทั้งไทยทั้งลาวใช่ไหม
เออทั้งซื้อซื้อทั้งลาวทั้งไทยให้ชุดเดียวกันนั่นล่ะ
อืม
ให้เพิ่นออกตัวเดียวโลด จับอยู่คานี่เลยบ่ตา
ค่ะ สลาวสักก่อนเนี่ย
เออ อันอันนี้ท่าน
เขย่า
เด้อ อ้าวจะจับแล้วบัดนี้ ตามเสียงทายเด้อปู่เอ้ยวัดตัวใดออกก็ให้ออกตัวนั้นล่ะ
ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนคะ
เจ็ดนะคะตัวแรก
โยกโยกไปใกล้ๆกล่อง โยกไปอีก
เจ็ดค่ะ
เลขยัง
เลขเจ็ดค่ะเจ็ดค่ะ เอาลงอีกไหมบอส ครั้งที่สอง เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เลขสามตัวนะคะ
ตามตัวพ่อเด้อ ขยายให้มันคือจริง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ค่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ
จ่ายด้วยค่ะทุกคน
ในท้องจำได้เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะเด้อจากลูกปิงปองนะคะเด้อ
เลขเลขหนึ่งบ่
ค่ะ
หาเลขศูนย์บ่เป็นเลขศูนย์ก็เลขเจ็ด
อืมเลขศูนย์เลขเจ็ด
อันนี้บ่
อืม เลขศูนย์นะ
บางทีเลขศูนย์สีอย่างเสือ
สีสีเหลืองนี่แหละ
สีเหลือง
อืม ดีเลยมันมีสามอย่าง
เอาก็มีอย่างละสองเนาะ นี่บ่
เออ โอ้สีแดงรางวัลที่หนึ่งเป็นต้นเจ็ดศูนย์หนึ่ง
หรือคุณเจ้ามากไป
เอาที่นี่แล้วว่าสบายจุดน้ำเพลิน
โอ้อาเจ๊ตังจุดเด้อ
จ้า เอาเด้อเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งสามตัวที่จับได้เมื่อกี้นี้เด้อค่ะเด้อ
เอา เดี๋ยวถ่ายรูปกับ เดี๋ยวเด้อเซียนนะคะถ่ายรูปกับ แม่ทองนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของแม่ทองนะคะท่านผู้ชม
ปูให้
โชว์ยื้อยื้อมาจากหน่อย อ่าเดี๋ยวเด้อ ตัวเลขที่ได้เนาะ เดี๋ยวศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งบ่
เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งพี่น้อง
ค่ะ เอา เอฟ ซี ทุกคนกะใครเห็นกะไปเสี่ยงเด้อค่ะเด้อปู่องค์ดำดำเพิ่นให้ตลอด
ให้มาหลายงวดเลยเด้อ นะคะเมื่ออื่นก็ขอให้ เป็นแนวทางของ
ทั้งลาวทั้งไทย
ทั้งลาวทั้งไทยเนาะ
ค่ะ
นะคะให้ เอฟ ซี สกๆมันหมาน
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเอาวางไว้หันคุณย่าจะเฝ้าลงเลย นี่นี่นี่
ไหนตัวคือบ่หาถ้วยน้อยมาวาง
ไม่เอาวางไว้นี่ก่อน
อ๋อ
เรียงเรียง แมน ลมแห้งเสียพี่น้อง ป๊าด ลมแรงมากเนาะเซียน
อืม เอาให้ปู่ดำ
แม่ทองนะ
องค์ดำให้ออกเด้อเจ็ดศูนย์หนึ่งที่จำได้ให้ปู่องค์ดำไป
เดี๋ยวขยายตัวเลขให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวให้
จับอยู่กองสลากเด้อค่ะเด้อ
เอฟ ซี แคปหน้าจอก่อน ถ่ายไม่ถ่ายลงให้พี่น้องจะเบิ่งไงบอกเออ เอาเดี๋ยวไป เขาจะไปจุดธูปให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน ให้ เอฟ ซี ดูก่อน เดี๋ยวเจ๊ตังจะขอคือ ไปเช็คอยู่ไสล่ะแม่ท้อง ไฟแช็กไว้ไหน
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ท้องกับมา เนาะ ปู่องค์ดำอยู่ที่นาแม่ทองนะคะ มีปู่องค์ดำแล้วให้โชค มาตลอดค่ะแล้ววันนี้จับลูกปิงปองก็ได้ เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ
ลมแห้งพี่น้องก็เลยไปจุดยูโอแม่ นะคะ เห็นไหมคะ ตัวเลขเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยว
ลูกเลขอันสามตัวดังๆกันสิเอาแนวมางันอยู่ทุ่งนาพี่เด้อปู่เอ้ย
เนาะ
เออสิงันปู่ให้
จ้ะ ให้จ้างนางรำมาฟ้อนพร้อมแล้วนี่
คนรู้จักเลยล่ะ เอาเลขไทยมื้ออื่นนี่สามตัวให้เขาเด้อสิได้จ้าง นักร้องมาร้องเพลงนี่ล่ะ
เอาจ้างนักร้องเลยบ่
ว้ายจ้างนักร้องอันนี่ล่ะอันสุดเล็กเนี่ยถ้าว่าอัน ให้ถืกหลายอีหลีรางวัลไปซื้อหกตัวก็ให้มันถือหกตัวก็บ่เว้าแล้ว
เนาะ เอาปูขันมักมวน
เออ
ขันมักมวนเฮาสิ
ถ้า เออ
ตึมตึมอยู่นี่แล้วเห็นบ่
ถ้าถ้าปู่มักม่วนน่ะให้เลขเขาสามตัวเด้อลูกหลานจะเอาไปซื้อมื้ออื่นนี่นั่น
กองเหย้าบ่ดีบ่ยาย
เออ
กองเหย้ามาเต้นฟ้อนไหม
สิเอาแนวคนมาร้องรำทำเพลงซอดแจงได้ปู่เอ้ยเอาถ้าปู่มักม่วนมักหยังกะ ให้ออกเลขสามตัวเด้อมื้ออื่นนี่น่ะ ลาวก็ให้ถูกให้ดังเลยลาวก็ให้ถูกไทยก็ให้ถูก ให้ปู่เอาให้บ่ลองเบิ่งกันนะ
ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขอกับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะคะ
ให้ออกในเลขธูปให้ออกในลูกปิงปอง
ตัวแรกก็คือเลขห้านะคะ
อืม มาแล้ว
เดี๋ยวเจ๊ตังจุดธูปก่อน
อืม
ธูปเก้าดอกบอกปู่ก่อน
อืม เอาปู่ลูกหลานขอได้เลขเลขธูปเนี่ยให้ออกชัดเจนเด้อ อย่าให้เห็นมืดให้มัวเด้อ ถ้าไปซื้อเลขสามตัวใต้ดินก็ให้ถือ จะหาหาสิจัดคอนเสิร์ต ถึกน้อยก็จัดคอนเสิร์ตน้อยแล้วร้องเพลงอยู่ทุ่งนางานเลยล่ะมือ จะได้โซ่ซอดแจงมันถือครบตัวนั่น เอาวงใหญ่มาโลด
สาธุสาธุค่ะ เดี๋ยวขอไปจุดธูปก่อนนะคะ ตอนตรงนี้มันลมมากมันไม่อยู่
จุดไปจุด โตนะฮะโอ่งเป้ามา
หาเบิ่งตลอดเลยนะ
เอาเนาะก็พูดดังปุ้งปังแล้วจะได้ออกมาร้องเพลงดังปุ้งปังปุ้งปัง งานกู
พี่น้องเดี๋ยวแอดจะพาไหว้ปู่กันนะคะ แล้วก็ดูตัวเลขไปด้วยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยปูให้ไหวแท้ปูให้ไหวแท้นะเดี๋ยวก็เห็นแล้ว
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรา นาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาราโชติโยนาคะขันธปริตังสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่มื้อนี้ลูกมาจุดธูปจุดเทียน แล้วก็นำผลหมากรากไม้น้ำแดงน้ำเปล่ามาไหว้ปู่ ลูกมาขอพรกับปู่งวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็ถือศูนย์เก้าหลายคนก็สาธุ สายบุญกับ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้รวมทำบุญมาสำหรับมื้อนี้นะคะ ปู่ ลูกขอเป็นตำลาวและรัฐบาลไทยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอโชคให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัย ขอให้แตกสามตัวตำไทยตำลาวเด้อปู่สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยคนให้เห็นเลขเด่นสัตว์ไว้เถอะเด้อ
เมื่อวานนี้มีใครโชคดีหรือเปล่าคะคอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์มานะเมื่อวานปู่ให้แปดหนึ่งนะคะตำลาวเข้าตรงๆดีใจกับ
อืม
เอฟ ซี ด้วยนะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ วันนี้นะคะแอดจะเน้นไปที่ลาวแต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี บางท่านก็ว่าเออให้จุดแล้วก็ย้ำ อาจจะเป็นตัวกันของไทยด้วยอย่าลืมไทยด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะ คือชุดนี้จะเป็นทั้งไทยและลาว นะคะ แต่ว่าเอออยากรู้ว่าตัวเลขปู่จะย้ำให้หรือเปล่า ชุดแรกที่จับปิงปองนะคะได้ศูนย์หกนะคะ ปิงปองแอดไม่ได้จับนะแต่ว่าวันนี้แม่ทองเป็นคนจับนะคะแม่ทองได้
อืมทำไมถึงวันนี้เลยเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ ส่วนของเจ๊ตังนะคะจุดธูปไปน่ะได้ ศูนย์ เอ่อ เดี๋ยวนะศูนย์ ศูนย์ห้า เออไม่ใช่หกหกห้าได้หกหกห้าแปดหรือว่าหกห้าเก้า
อืม
วันนี้ปู่ให้เป็นตัวเดิมเลยนะคะหกห้าห้าหกเลยเห็นไหมป้าก็ได้ตัวเก่าใหญ่
อืม
หกหาเก่าบ่นั่นโอ้ยพี่น้อง
โอ
บ่หกหาแปดก็หกหาเก้าได้นี่ย่ำได้นี่
้ยเพิ่น เออ ห้าหกเดี๋ยว
ฮะ
ห้าหกหกได้ตังค์
เอาห้าหกหกเหรอ
อืม ที่ออกเลขเป๋าเด้อ
ก็ ฟังคอยจุดนั่น
อืม
เอ่อหกห้าแปดหรือว่าหกห้าเก้าคอยบอกเอฟ
อื
ซี ไปนั่น
ม
แต่อันนี้มันเป็นหกห้าหกใช่ไหม
เดี๋ยวดูออกดูดูออกให้มันหมดก่อน
หก เออหกกับเก้ามันก็เป็นตัวเดียวกันได้นะยาย
เออเออเออ
เนาะ
เออพลิกได้ให้ซื้อทั้งสองอย่างเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันเป็นสองตัว
อืม ก็เอ่อเลขปิงปองเจ๊ตังนะท่านผู้ชมเลขปิงปองเจ๊ตังนะมันจะเป็นเอ่อศูนย์หกนะอย่าลืมนะ
โอ้เนี่ยเลขออก
อ่ะสาธุสาธุสาธุนะคะ
ห้าหกหก ห้าหกหกเลขเบิ้ลปู่ให้เลขเบิ้ลเลยเอาขอให้ปู่ไปเอาออกเด้อนี่เลขสามตัวทั้งลาวทั้งไทยนะอืมซื้อง่าย
โอ้ซื้อง่ายยาย หกห้าห้าหกหก
เลขเลขกสิบอันพร้อม เลขเออซื้อง่ายเพิ่นต้องให้ถือ
แมน อย่าให้อันเด้เนาะ
เลขอันนี้อย่าให้อันเด้อให้ปู่เออปู่ให้ลูกหลานซื้อได้เด้อห้าหกหกห้าเก้าเก้า
แม่ทอง ห้าหกหกหรือว่าห้าเก้าเก้า
อืมเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณา
หกห้าห้าหกหกเก้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้านะคะ
อืม เด่นชัดเลยปู่ให้เด่นชัดเลยค่ะ เอาให้ปู่ก็ให้ลูกหลานถือเด้อให้ดังเปรียงปางเด้อมืออื่น
อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะก็
สาธุ ปู่เพิ่นให้สัตว์เลขตัว ตัวเลขสวยเลย
อย่าลืมนะคะอย่าลืมว่าปู่ให้แล้วก็อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะก็
ตัวเลขสวยมากเลยเพราะว่า
ไปทำบุญได้นะคะสำหรับสายบุญที่
ตัวเลขสวยมากเลย
ร่วมทำบุญมากับปู่ก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้งวดนี้สามตัวแตกสามตัวแตกยันแม่ท่องบอกว่าสิจัง อ่า นางรำมางั้นเลยนะคะพี่น้อง อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะศูนย์หกอย่าลืมศูนย์หกเด้อศูนย์หกที่เจ๊ตังจับปิงปองไว้ส่วนเลขเดิมของเจ๊ตังนะคะเลขเดิมรัฐบาลไทยก็อย่าลืมนะอย่าลืมนะคะ หกห้าแปดหรือว่าหกห้าเก้านะคะหกห้าแปดหรือว่าหกห้าเก้ามันก็เป็นตัวเดียวกันที่จุดวันนี้นะคะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอให้โชคดีมีโชคลาภตำไทยตำลาวนะคะมื้ออื่นเนาะ สุขๆมันหมานสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ